ครับเนื้อแพะครับ มาขายทุกวันอาทิตย์ครับผมแท้แน่นอนครับผม
อ๋อ เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
ครับผมทุกวันอาทิตย์ครับผม
ครับ อ๋อเอาแพะนี่ลาบได้ป่ะพี่
ได้ทุกเมนูครับผมได้
อ๋อได้ทุกเมนูครับชุด
เอาไปแกงป่าได้หมดเอาไปผัดเผ็ด
แกงปลาได้หมดอ๋อครับ
ได้ทุกเมนูจ้ะเอาไปอบเหมือนไก่ก็ได้ครับผมแต่ว่าประโยชน์นี่คือเนื้อแพะเลย
ครับ แล้ว
ประโยชน์คือประโยชน์เยอะเนื้อแพะครับผม
ประโยชน์เยอะนะครับ มีชุดลาบด้วยครับแพะ
ครับผมได้ทุกเมนูเลยเอาไปแกงป่าเอาไปอบเหมือนไก่
ครับ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย
มะตาดค่ะ
มะตาดนะพี่อ๋อครับ
ชาวมอญเขาเอาไปแกงส้มได้มันออกเปรี้ยวแต่มันจะมีเมือก
อ๋อ อ๋อเป็นเมือกเมือกนะพี่มะตาดครับเอาไปแกงส้มนะครับครับ
มะตาด อ่าฮะ
ถุงละ20นะพี่ เขาเรียกอะไรเนยกรอบครับ ครับโตเกียวเนยกรอบครับ ของกินก็เยอะนะครับที่นี่ครับ อันนี้เป็นตลาดเจ๊ขวัญนะครับ อันนี้ขนม5 บาท ขายดีนะปลาเขา กรอบนะ มีลิ้นฟ้าด้วย ซื้อไปดิ
ทำไมมันถูกจัง แต่ว่าทำไมอันนั้นมันแก่เขาไปทำอะไรกิน อันนั้นใหญ่มากเลยอันนั้น15 บาท
อันนี้อะไรมะม่วงเหรอมันมะม่วงเลย
มะม่วง
อ๋อขายปลา บางกะดี43ครับต้อง ดูผักบุ้งงามมากเลย อ๋อผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ยวัดบางกะดีนี่ครับ
ขายแต่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันเดียวนะพี่ครับ
ไม่ไหวทุกวันหลานไม่ไหวแล้วตายก่อน
แล้วไม่ได้ใช้ตังค์นะพี่ <laughs> ขอบคุณนะครับถูกมากครับ20 บาทปลาครับ คลองสนามชัยนะครับด้านหน้าเราเป็นวัดบางกะดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่24 สิงหาคม 2568 คลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่วัดบางกะดีนะครับเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์นะครับ เขาจะขายทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับที่นี่ครับตลาดเช้าวัดบางกะดีครับ เป็นตลาดที่ยาวมากครับ อันนี้เป็นคลองสนามชัยครับ นู่นครับอยู่ไกลๆนู่นครับ ไกลมากครับ ไปเราไปเดินกันครับ มีศาลเนี่ย คนก็เยอะดีนะ กางเกง ของแปลกๆใช่ มีขนม มีหมาก ที่นี่เพื่อนบ้านเราเยอะนะครับ ก็มันก็ได้ฟิลอีกแบบหนึ่งนะครับก็เดินไปดูไปช้อปปิ้งไปครับ นู่นไง เราก็จะขายริมทางนี่แหละครับ มีกระเป๋าด้วย ตรงนี้มีเซเว่นมีซีเจ ก็เดินไกลอยู่นะจาก ตลาดเช้าวัดบางกะดีครับ เนี่ยตรงนี้เป็นตลาด ริมทางนะครับเพื่อนๆเนี่ยบรรยากาศก็น่าเดินอยู่อันนี้ลูกละ10 บาทมะพร้าว10 บาท
50 บาทเลยค่ะ
50 บาท
50 บาท
ครับ เสื้อยืดเสื้อกีฬา มีกับข้าวไอ้รองเท้า safety มา โอ้กับข้าวเยอะตัวเลย สวัสดีครับ
เอาก็ห่อ
ใกล้สุดยังพี่เดิน
ยังจ้ะ
<laughs> ยังอยู่เหรอ
ตีนสะพาน
อ๋อขอบคุณครับ
โลเลยอ่ะ
โอ้โห
เดินไหวเปล่า
เดินมาแต่นู่นแล้วปากซอยครับ
ไปอีกนิดนึง
ไปอีกนิดนึงใช่ไหมครับกับข้าวเยอะนะครับที่นี่ ซอยวัดบางกะดีครับ30 บาท อะไรเอ่ยขนมครก25 บาท
เอาให้ชุดนึง เมื่อยแล้วเดินเป็นกิโลเลยไกลมากเลย
เราไม่รู้ว่าตลาดเขาอยู่ข้างในเนาะ
เราก็เลยจอดรถที่นู่นเลย
เดินมาไกลมากครับเป็นกิโลเลยแล้วมั้ง ก็ไปอีกไกลนะพี่ ไปอีกไกลสุดบางกะดีเลยครับ เราเดินดูครับ นี่มีผัดไทย25 บาท25 บาทผัดไทย ตรงนี้คนเริ่มเยอะแล้ว โอ้ของขายเยอะเนาะมาถึงนี่แล้ว กับข้าว
อ๋อไม่ใช่มันมีหนูจะถามแม่ไงว่าเขาจะเอาอะไรมันมีนี่ต้มยำอะไร
ก็น่ากินอยู่นะ กับข้าว
ต้มยำอะไรนะ
น้ำมะพร้าว10 บาท
จ้าวุ้นครับ10 บาทเลยจ้า สวัสดีครับผมแล้วดูก่อนได้นะจ๊ะ
10 บาท เอาสักแก้วเอาแก้วหนึ่งพี่
มะพร้าวหนึ่งแก้วนะครับ
ครับ
หมู10 บาทเลือกได้เลยจ้า
ถือให้ก่อน กินอะไรหวานๆก่อน
เอาไหนดีครับ วุ้น15 บาทอ่ะแป๊บนึงนะครับพี่
ไม่เป็นไรพี่ให้พี่ก่อน
ขนมครกหวานมากเลยอะ
20 บาทอ่ะ
คนเยอะมากเลยที่นี่
เอาไปไหนดีจ้าแล้วดูก่อนได้จ้า
อันนี้ขายให้
อ่ะหมดแล้ว
วุ้นลูก 20 บาทจ้ะวุ้นแก้ว15 บาท ครับขอบคุณมากนะครับเอาที่ไหนวุ้นแก้วหนึ่งเนาะ15 บาทอ่ะ
ยาวไปถึงนู่นครับถึงวัดนู่น ไกลมากตลาดนี้
เอาวุ้นลูกกี่ลูกครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับขอบคุณมากนะครับเอาวุ้นลูก2 ลูกนะครับ
อันนี้ลูกก็15ครับมะพร้าวพี่
เอาวุ้นกี่ลูกเอา2 ลูกเอา2 ลูกนะไม่2นะ
อันนี้อะไรนะ
วุ้นแก้ว15 บาทอ่ะ
ดูคนเยอะที่นี่ครับ
40 30 70 บาทครับ
มีถุงใหญ่ไหม
เอาถุงใหญ่นะได้
เออใส่ไปด้วย
ผมแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมถ่ายวิดีโอครับ
อ๋อ
ตามสบายเลยพี่ มาครั้งแรกที่นี่ไม่เคยมาครับ
วุ้นพร้าวนะครับ10 บาทเลยจ้า
ขายดีครับมะพร้าว
15 บาทครับ
ครับพี่
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขายดีๆพี่ครับครับผมอ่ะเราเดินดูต่อครับ
ขอบคุณครับ
กับข้าวเยอะครับ อุ้ยโทษลูก โทษทีนะคะ
ของเราก็ค่อยไป หมูลวกหมู
โอ้ชื่นใจครับ ได้อะไรหวานๆลงไป
ปลาทูมันจ้า
ปลาทู มันๆพี่ครับผม <laughs> อันนี้อะไรอะ เนยกรอบอ๋อขออนุญาตนะพี่ขอดูหน่อยครับครับผม ถุงละ20นะพี่ เขาเรียกอะไรเนยกรอบมา
ครับโตเกียวเนยกรอบ
ครับโตเกียวเนยกรอบครับ ขอบคุณนะครับครับผม เราเดินไปต่อครับ ของกินก็เยอะนะครับที่นี่ครับ อันนี้เป็นตลาดเจ๊ขวัญนะตรงนี้ อันนี้ขนม5 บาท อ๋อตรงนี้ก็เป็นตลาด เจ๊ขวัญนะ มีกับข้าวครับ เป็ดพะโล้ ขนมปังทอด ไม่รู้เรียกถูกก่อนครับขนมปังทอด โอ้คนเยอะดีครับเนี่ย อินทผลัม โลละ50 บาท อ๋อ นี่อะไรขนมดอกบัวขนมฝักบัววะอ๋อ5 บาทเหรอพี่
เอาสักสองชิ้นที่กินเล่นไป ซื้อนี่กินอะไร
สุดยังพี่ตลาดเนี่ยยังใช่ปะ ไปอีกกิโลหนึ่งนะ
เดินไกลมากเลย
ถึงวัดใช่ไหม
เดินแต่นู่นเลย ไม่รู้ว่ามันยาวขนาดนี้
เดินไปอีกครับไปถึงวัดพี่เขาบอก
ค่ะ นี่ปลาสลิด
ปลาสลิด อันนั้นลูกอะไร20 บาท จำชื่อไม่ได้ครับ นี่นะกล้วยปิ้ง เยอะอยู่ครับของกิน แต่ก็เดินไกลครับ น่าจะกิโลหนึ่งแล้วมั้งเราเดินมาเนี่ยนี่กล้วย ตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นขายพวกปลาเลยเนาะ เดินไปเรื่อยๆ ตลาดเช้าบางกะดีครับ มาถึงบางกะดี41แล้ว เดินไกลมาก อ่ะระวังรถนะ มีขายปลา มาเป็นรถเลยปลา ยังไม่สุด มีฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้น ก็เป็นตลาดริมทางนะครับเขาขายสองข้างทางนี่นะ โน่นร้านปลาใส่รถมาเลย กล้วยทอด
เดินเป็นกิโล
ใช่ นี่ยังไม่สุดอีกนะ นู่นไงเขาขายปลาอยู่บนรถ โอ้รองเท้า
เขาชวนไปไหนกลับแล้ว เขามีจักรยานเขา
โอ้ยังไปอีกครับ โอ้ตรงนี้คนเยอะอยู่นะเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นของใช้ก็เยอะนะครับของกินก็เยอะ บางกระดี่ พระราม2ครับตรงนี้ครับ โอ้ปลา มีหมูป่าด้วย โอ้ปลา ปลากระพง ขายดีนะปลาครับ คนเยอะเลยครับตรงนี้ครับ จะเข้าไปดูปลาเดี๋ยว ดูปลา ใช่ คนเยอะเลยที่ ก็ของแปลกๆที่ไม่เคยเห็นก็มาดูได้ครับที่นี่ครับ กุ้ง นี่เขารุมอะไรกัน ขนม มี อ่ะเดินดูก่อน อ๋อดูปลาเลย ปลา
ค่ะหน่อไม้บ้านนะคะ
หน่อไม้บ้านนะพี่
ตัดมาใหม่ๆ
ตัดมาใหม่ๆ
ปลานิลยักษ์ ขายโลเท่าไหร่
65ครับ เหตุกันอยู่หลังรถเลยนะ
เราจะได้กลับเร็วไหม
โอ้เราจะไปหลายที่เลย ไปเอามีแพะด้วยไปดู
อันนี้คนพม่า ใส่แกงแพะ บ่ เขาใส่แกงแพะ
เบิ่งในเด้อลูกพี่
มันเขาเป็นผักอย่าง
แพะบ่ครับ
หมุยเอาครับเนื้อแพะครับไอ้
อ๋อ
เนื้อแพะครับเนื้อแพะครับ มาขายทุกวันอาทิตย์ครับผมของแท้แน่นอนครับผม
อ๋อ เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
ครับผมทุกวันอาทิตย์ครับผม
ครับ เอาแพะนี่ลาบได้บ่พี่
ได้ทุกเมนูครับผมได้
อ๋อได้ทุกเมนูครับชุด
เอาไปแกงปากได้หมดเอาไปผัดเผ็ด
แกงปลาได้หมดอ๋อครับ
ได้ทุกเมนูจ้ะเอาไปอบเหมือนไก่ก็ได้ครับผมแต่ว่าประโยชน์นี่คือเนื้อแพะเลย
ครับ แล้ว
ประโยชน์คือประโยชน์เยอะเนื้อแพะครับผม
ประโยชน์เยอะนะครับ มีชุดลาบด้วยครับแพะ
ครับผมได้ทุกเมนูเลยเอาไปแกงป่าเอาไปอบเหมือนไก่
ครับ น้องแพะ
ครับผมนี่หัวแพะครับ
ครับ ครับแพะแท้
อันนี้พัน channel เลยสวยๆเลย
ครับ ผมเอาไปลง YouTube พี่ทำ YouTube ขอบคุณนะพี่
ครับผม ครับผมครับสวัสดี
ครับขายดีๆครับครับผมครับ อ่ะเราเดินต่อมีเนื้อแพะแพะลาบได้ด้วยครับเพิ่งรู้ครับ ก็ลองมาเดินดูได้นะครับที่นี่ครับ ซอยวัดบางกะดีครับทุกวันอาทิตย์ครับตลาดเขายาวมากครับเดินมานี่น่าจะกิโลหนึ่งแล้วครับ เนี่ยผัก กระเจี๊ยบ10 บาท20 บาท5 บาทก็มี
ข้าวโพดเหลืองฝักละ5 บาทแก่โชว์เลย
ดูคน
ม้านาเซ20
คนเยอะมากครับ
เอาครึ่งโลนะพี่ได้จ้ะ
เนี่ย
พี่ต่องไปไหนอ่ะ
นี่ลูกอะไรมะกอกนะ มีลิ้นฟ้าด้วย
10 บาทเองอยากได้ไหม
ซื้อไปดิ
ทำไมมันถูกจัง แต่ว่าทำไมอันนั้นมันแก่เขาไปทำอะไรกิน อันนั้นใหญ่มากเลยอันนั้น15 บาท
อันนี้อะไรมะม่วงอะเหมือนมะม่วงเลย
มะม่วงไง
ไหนลูกเล็กๆนี่นะ
แต่เนี้ย มันก็ถูกไง
อ่ะหลบ
ลงเด้งลงเด้งอันนั้นลูก เนอะ
อันไหนบอก เขาเลือก
อันนี้เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย
มะตาดค่ะ
มะตาดนะพี่อ๋อครับ
ชาวมอญเขาเอาไปแกงส้มได้มันออกเปรี้ยวแต่มันจะมีเมือก
อ๋อ อ๋อเป็นเมือกเมือกนะพี่มะตาดครับเอาไปแกงส้มนะครับครับ
มะตาด ฮะมันออกเปรี้ยว
ครับ คนเยอะนะพี่ที่นี่
เยอะค่ะเยอะมาก
โอ้โหดูผมเดินมาเป็นกิโลแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
แรกๆก็ไม่เยอะแล้วค่ะ
อืม
แรกๆก็อยู่แถวๆนู้นเดินไปโน่นแล้วตอนนี้
แถวแถววัดใช่ไหมจะถึงปากซอยพระราม2แล้ว อ่ะเราเดินดูต่อครับ
เอาไข่ต้มไก่ทอด
ครับ มันก็คึกคักดีนะพี่ครับ มีทอดมัน ขอผมทำ YouTube พี่
อ่าฮะ
ครับ ปลาทู60 บาท ยังไม่สุดครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงซอยบางกะดี43แล้วนะครับ ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะครับวันอาทิตย์ครับ มีปลาแห้ง ปลาแห้ง ก็จะมีอาหารแบบของเมียนมาเขาก็เยอะนะครับที่นี่ครับ อาหารแปลกๆของแปลกๆครับ ถ้วยจานชาม บางกะดี43แล้ว ยังไม่สุดครับเดินไปเรื่อยครับ โอ้นี่เขาขายอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูดิ คนลุมเลย ไม่ดูเขาขายอะไร อ๋อขายปลา บางกะดี43ครับต้อง ดูผักบุ้งงามมากเลย5 บาท อ๋อมีปูด้วยครับ ปูครับคุณยาย ปูดองแล้วยายบอก
ทานได้เลยค่ะ
ทานได้เลยนู่นยังไม่สุดอีกครับอ๋อวัดอยู่นู่น
ตะไคร้ ยำอร่อยนะยำใส่ตะไคร้
ยำใส่ตะไคร้ ไปเราเดินดูไป
ยำปูนะใส่หัวกะทิใส่ตะไคร้หอมแดง มะนาว
กระเพาะปลา
ซื้ออะไรดีจ้า
สวัสดีครับโอ้ปลาถุงเท่าไหร่พี่เนี่ย
10 บาทจ้า
เท่าไหร่นะ
ขายถูกๆจ้า
20 บาท
ค่ะ
ห่วยมันก็ถือแค่
โอ้เอามาจากในสวนค่ะ
เหรอ
ค่ะ
20จริงนะพี่เนี่ย
เอาจริงจ้า
โอ้โห
โกหกทำไมเราไม่เป็นเพื่อนกันนะคะ
ครับ ปลาอะไรอะพี่
ปลาจีนค่ะ
อ๋อปลาจีนมันถูกมากครับครับขอบคุณนะครับ
ขายมา3
20 บาท
ปีแล้วจ้า
เหรอ อ๋อผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ย Wat Bang Kradie นี่ครับ
ขายแต่วันอาทิตย์จ้า
วันอาทิตย์วันเดียวนะพี่ครับ
จ้าไม่ไหวทุกวันหลานไม่ไหวแล้วตายก่อน
แล้วไม่ได้ใช้ตังค์นะพี่
เดี๋ยวไม่ได้ใช้
<laughs> ขอบคุณนะครับถูกมากครับ20 บาทปลาครับ ปลาในสวนพี่ก็บอก เราเดินดูต่อครับ Wat Bang Kradie อยู่ข้างหน้านู่นครับเราเดินไปเรื่อยครับ
ขาดอีก20 ชั่วโมงไอ้เพิ่ง
ไป
ของขายเยอะยาวเป็น2 กิโลแล้วมั่งเดินมา
ใช่2 กิโลได้แล้วเดินเนี่ยของขายเยอะครับที่นี่ครับ
อุตส่าห์อุดหนุนซื้อปลาไปเผาแก้มเหล้านะวันนี้
ไก่ ดูปลาเขาดิ
แค่ไหนพ่อไปซื้อหนูบ้างเหรอ
ยังไม่สุดดีครับเดี๋ยวเดินไปจะถึง Wat Bang Kradie นั่นแหละ โหยาวมาก นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เคยมาเดินที่นี่ครับ Wat Bang Kradie ครับ ยังไม่สุดนู่นอยู่นู่นเดี๋ยวไปเดินไปถึงวัดนู่นแหละ ส้มโอ ส้มโอ ยังไม่สุดอ่ะเดินไปอีก โอ้ เดินไปนี่เหมือนออกกำลังกายเลย ยาวมากอ่ะ วัดอยู่ข้างหน้านะครับ เช้าก็มีพระมารับบาตร ลิ้นไม้ ลิ้นฟ้าลิ้นไม้ ดูดิยังไม่สุดครับ เนี่ย ช่วงนี้อินทผลัมนี่ถูกมากอ่ะ30 บาทได้เยอะมากอ่ะ มันถูกช่วง ปลาครับ20 บาท50 บาท60 บาทปลา โน่ข้างหน้าก็เป็น Wat Bang Kradie นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองลงมาเดินบนถนนดีกว่ามัน อินทผลัมครับถูกช่วงนี้
สวยจังเลย
ปลานิล40 บาท หอยลาย หอยแครงครับ
เป็นไม่ใช่เหรอที่เดิมบอกเป็น
เดินกันเลย
อ๋อก็ยังดีอ่ะก็หัดไปไง
คนเยอะครับ ดูปลาครับ
ใจอ่ะบ่ใจอ่ะบ่ใจอ่ะ อารอโตโรบูเค็ม ไอ้ไม่ใช่โร
อันนี้เนื้อวัว เนื้อวัว
โอ้ยจะไปหาแก้หนูอีกเด้อ หนูอ่ะหนูหาเสร็จแล้วไปหาแก้หนูอีกเด้อ
โอ้ยังไม่สุดวัน อ่ะเดี๋ยวตรงนี้คนเยอะมากครับ หน้าวัด ดูปลานิล ดูปลาครับ มีสองฝั่ง เดี๋ยว
จะ
อารมณ์ก่อน
หน้าบึ้งเลย จะต้องข้าไหน
ดูบรรยากาศครับตรงนี้คนเยอะมากเลย ใช่ก็ตลาดเช้าวัดบางกะดีนะครับขายทุกวันอาทิตย์ครับ น่าจะ2 กิโลแล้วเราเดินมา เดี๋ยวไปดูปูครับ เดี๋ยวเข้าไปดูปูกันนะ ปู กุ้งหอยปูปลา มีเปิดท้ายเลย ดูบรรยากาศครับ อ่ะเราเดินดูไปเรื่อยๆ ดูของขาย ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าเดินนะครับน่าสนใจครับที่นี่ครับ เนี่ยยังไม่สุดโน่นวัดบางกะดีอยู่นู้น ก็เดินมานี่ร่วม2 กิโลได้แล้วครับ อันนี้เขาเรียกมะกอกใช่ไหมลูกมะกอก ก็เดินไปก็ช้อปปิ้งไปครับรถก็วิ่งไป ตลาดวัดบางกะดีครับตลาดเช้า น่าจะถึง2 กิโลแล้วทั้งไปทั้งกลับเนี่ยครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ น่ะ มีเนื้อ มีสายบัวด้วย สายบัว
ไหนบัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีกระท้อนด้วยครับ
ตอนหมดแล้ว
กระท้อนหมดแล้วสายบัว20 บาท
ไหนบัว 20
ครับ
ผักบุ้งก็10 บาท
ผักบุ้ง10 บาทนะครับพี่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
สุดแล้วสุดตรงนี้ใช่ไหมพี่
เอาไปหมดแล้ว ไปเป็นเชิญเลยสะพานเลยก็ได้
เลยอีกเหรอ
ไปเลยไปเรื่อยๆ
โอ้
ทำคอนเทนต์นะ
ใช่ครับ
เอานะไปเรื่อยๆแต่นู่นน่ะ
ครับ ใช่ตั้งแต่ปากทาง <laughs> ผมเดิน
ไปเรื่อยๆ
ครับขอบคุณครับ หอยแมลงภู่ครับสวัสดีครับโลละ25 บาทนะพี่ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินไปดูก่อนครับยังไม่สุด เป็นตลาดที่ยาวมากนะครับที่นี่ครับน่าจะ2 กิโลได้แล้วมั้งเนี่ย ซอยวัดบางกะดีครับ อันนี้เป็นร้านขายหมูครับ ก็ลองมาเดินดูได้ครับเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่ามาเดินครับ ก็เดินก็ระวังรถหน่อยครับรถวิ่งครับ
ไปข้ามไปดูฝั่งนู้นดิ
เดินยังไม่สุดเลย